สวัสดีค่ะ เจอกันกับมายอีกแล้วนะคะ เจอกันกับมายก็จะไม่พลาดการรีวิวรถ ฟอร์ดนะคะ วันนี้ก็จะมีความพิเศษหน่อยนะคะ ก็จะมารีวิวรถ ฟอร์ดใน สาม รุ่นกันเลยนะคะ แต่จะเป็นรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวมายจะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มายก็ฝาก กด subscribe กดติดตามในช่อง Ford My Love ให้มายด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ ในส่วนของรุ่นแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวกระบะแคบ xl Plus นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไมค์ไม่ได้ใส่อะไรมากให้กับลูกค้านะคะ ติดตั้งแค่ฟิล์มแล้วก็กระบะ liner เท่านั้นเองนะคะค่ะ บอกได้เลยว่ากระบะตัวนี้ก็เป็นกระบะที่ยอดนิยมนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัว xl Plus นะคะ เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ แต่ว่าเราสามารถใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ล้ออลลอยขอบ สิบหก นะคะ มาจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ แต่ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนได้นะ ถ้าต้องการให้ไมค์ตกแต่งให้นะคะค่ะ ตัวโลโก้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างหรือว่าตัวจับนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมาเป็นสีดำด้านอยู่แล้ว แต่คือถึงเราไม่ได้แต่งนะคะ เขาก็จะมีความสปอร์ตในตัวอยู่แล้วนะคะค่ะ ฟิล์มติดให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายไมค์ก็จะใส่เป็นกระบะ liner ให้นะคะ ด้านท้ายกระบะกว้างนะคะ บรรทุกได้จุใจแน่นอนนะคะ ตัวนี้ช่วยกระจายน้ำหนักแล้วก็ส่งไปทั่วกระบะเลย แล้วก็พร้อมช่วงล่างที่แข็งแกร่งนะคะ ทำให้ Ford Ranger เราบรรทุกได้มาก แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานด้วยนะคะสำหรับกระบะแคปคันนี้ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็พร้อมเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังวิทยุได้นะคะ หรือว่าจะรับโทรศัพท์ข้างในก็ได้นะคะ ควบคุมได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ xl Plus คันนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าเขามีความสปอร์ตในตัวนะคะ คือแต่งสวยแต่งหล่อมาจากโรงงานแหละ แล้วก็จะเป็นตัว Ranger Fx โฟร์ นั่นเองนะคะ ความสปอร์ตของเขาคือบอกได้เลยว่าครบครันแหละนะ ก็คือเริ่มที่ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เขาก็จะมาเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ ก็คือเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัว หน้ารถนะคะสำหรับตัว Fx โฟร์ ค่ะ แต่เพิ่มเติมนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวอะคริลิกคำว่า Ranger บนฝากระโปรงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย ค่ะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เราก็จะใส่ตัวชุดครอบเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ ไฟตัดหมอกมาคู่ตัวรถอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมลายแม็กที่เป็นทรงสปอร์ตนะคะ เป็นสีดำเงาเพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ ตัวโลโก้กระจกมองข้างนะคะ หรือตัวมือจับนะคะ ของ Fx4 เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ มายก็จะมาติดตั้งเพิ่มเติมให้ก็แค่ตัวเบ้ากันรอยนะคะ สติกเกอร์ Fx4 นะคะ มายก็ติดตั้งให้เพิ่มเติมกับลูกค้านะคะ ฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มายก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ยังเน้นเป็นสีดำเงาด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น sport bar มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ กระบะ liner ติดตั้งจากโรงงานนะคะ สัญลักษณ์ Fx4 นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะสำหรับตัว Fx4 นะคะ เขาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายก็มาเป็นทรงสปอร์ตก็เป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ ภายในของตัวนี้นะคะ บอกได้เลยเขามีความพรีเมียม แล้วก็ความพิเศษในตัวนะคะ เขาก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็หุ้มคอนโซลทั้งหมดเป็นหนังเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้พวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินเพิ่มเติมมาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ครบครันสำหรับตัว Fx4 นะคะค่ะ ในส่วนอีกตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Ranger wildtrak นะคะ ตัวนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะค่ะ ที่มาแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เปลี่ยนให้ก็เป็นกระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ใส่เป็นไฟ แอล อี ดี ให้กับลูกค้าทั้ง สาม จุดเลยนะคะค่ะ ตัวนี้บอกได้เลยมีตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มีด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุดนะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ มายก็จะใส่เป็นตัวซุ้มล้อหกนิ้วให้กับลูกค้านะคะ ก็งานพรีเมียมมากๆเลยเก็บทุกรายละเอียดนะคะ ล้อยังเป็นล้อขอบ สิบแปด นะคะ ยางบิดโตนตัวเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ ในส่วนของโลโก้กระจกมองข้างนะคะ ตัวมือจับนะคะของเขาจะมาเป็นสีกาไฟอยู่แล้วสวยอยู่แล้วนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคันนะคะ บอกได้เลยค่ะ ดูข้างๆรอบๆกันไปนะคะ ในส่วนของด้านด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เขาจะมี roll bar ของ wildtrak มาอยู่แล้ว อันนี้เป็นงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ความพิเศษของด้านท้ายนะคะของตัว wildtrak นะคะ เขาจะมีกล้องบาอ่ากล้องมองหลังมาให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นตัวเซ็นเซอร์ สี่จุดนะคะสำหรับตัว wildtrak นะ ค่ะก็จะช่วยในเรื่องการเตือนการชนนะอะไรประมาณนี้นะคะค่ะ ในส่วนของภายในของเขานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ไฟตกแต่งของห้องผู้โดยสารเราก็มีครบครันนะคะ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ อันนี้ก็คือพรีเมียมมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยทั้งหมด หก ลูกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัว Ranger wildtrak นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักหามายได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ ไม่ว่าอยากได้รุ่นไหนทักเข้ามาคุยกับมายได้ก่อนนะคะ มายยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือ สี่ ประตูนะคะ หรือรถครอบครัวทักมาหามายได้ก่อนนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ มายช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดี